อายุวัณโณสุขังสตางค์ สวัสดีวันอังคาร คาถาพระสีวลี จากผ้ายันโบราณ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สิวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวตาวิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สิวลีเถรัสสะเอตังคุณัง สวัสดิราภังภวังตุเม โอวาทธรรมพระสุปฏิปันโน หลวงปู่สาม วัดป่าไตรวิเวก จังหวัดสุรินทร์ เรานักต่อสู้ลูกพระพุทธเจ้า ถ้ามันยังไม่ตาย ยังหายใจอยู่ แม้ขาเดินไม่ได้ เอาไม้เท้าเดิน ก็ต้องยอมตายกับความดีงามนะพวกเธอ สมัยโน้นพระธุดงค์ก็ลำบาก ชาวบ้านก็ลำบาก เพราะไม่เจริญอย่างกับปัจจุบันนี้นะ แต่มีความเพียรแรงกล้า มุ่งอรรถมุ่งธรรมกันจริงๆ มาสมัยนี้ละหลวมไม่เอาดีเลย สอนแล้วก็ลืม ลืมปฏิบัติกัน เรื่องเวรกรรมลูกเอ้ย มันเป็นกรรมนะ ต้องใช้กรรมเวร ยุติธรรมดีแล้ว แม้พระพุทธเจ้าของเราลูกเห็นไหม พระองค์บริสุทธิ์แค่ไหน พระองค์ยังต้องประสบในเรื่องเช่นนี้นะ ฉะนั้นจงปล่อยไปตามกรรมที่ทำไว้แต่หนหลัง ปัจจุบันทำจิตใจของตนเองให้บริสุทธิ์ก็พอแล้ว ทำอย่างไรหนอ จึงจะพ้นทุกข์นี้ไปได้เท่านั้น